มาให้อาหารแมวกันค่ะเพื่อนๆ ปกติแล้วแมวจะไม่ค่อยมีความอดทน รออาหารเนาะถ้าเกิดว่าเขาหิวมากๆอ่ะเพื่อนๆแต่เดี๋ยวเรามาเรามาฝึกให้แมวนั่งรอเวลาเราจะเติมอาหารให้แมวกันนะคะเอาอะไรอ่ะฮะวนเอาอะไรอ่ะวนอะไรคะวนเอาอะไรวนอะไรเหรอเอามอสเหรอเอากับข้าวใช่ไหมเอาเอากับข้าวเหรอเอาอันไหนนี่ <laughs> แมวหิวแมวหิวจะเอาหรือเปล่าเอาไหมนี่เอาไหมแกะเองนี่แกะเองแกะเองไหมนี่เอาแกะเองสิเอานี่ใช่ไหมนี่กับข้าวตัวเองเหรอนี่กับข้าวตัวเองเหรอ <laughs> เอาหรือเปล่าเนี่ยเอาลองแกะดูแกะได้ไหมเอาลองดูสิแกะดูสิแกะดูสิไม่ได้เหรอแกะไม่ได้เหรอ <laughs> อันนี้เอาเอาเนี่ยนี่มาเอาอีกห่อหนึ่งให้น้องด้วยเร็วๆนี่มาเอา <laughs> เอามาเอาไปนี่นี่มาเอาไปให้น้องด้วยเอาเปล่าเอาอีกอันหนึ่งเอาสีแดงนี่อันนี้สีแดงเอาเปล่านี่นี่นี่ <laughs> ชักโมโหแล้วแมวชักโมโหกับเจแล้วเนี่ยเอาไหมนี่เอาเอาไปใส่จานเองเอาเอาไหมเอานี่เอาเนี่ยแบบ <laughs> หิวหิวเดี๋ยวไม่นานโมโหไปไหนเอาจะไปไหนจะเอาไหมนี่จะ <laughs> จะเอาไหมนี่เอาเอาเอาไหม <laughs> เอาเอาเปล่าเอาไหมนี่เอาไหมเอามาเคารพกันเร็วเอาหรือเปล่าคะเอาก็ต้องนั่งรอสิเอานั่งเอาไม่นั่งเหรอเอาไม่นั่งแมวไม่นั่งเพื่อนๆจ๋าแมวไม่นั่งทำยังไงให้แมวนั่งเอามานั่งรอสินั่งรอสวยๆแมวจะสอนให้แมวนั่งไม่นั่งเหรอคะนั่งนั่งสวยๆสิคะเดี๋ยวจะได้ได้กินอาหารนั่ง <laughs> ไม่นั่งไม่ยอมนั่งนั่งเธอนั่งเดี๋ยวเจ๊ให้จริงๆจริงๆรับปากถ้านั่งแล้วจะแกะให้นะเอาจริงๆนะจะสอนแมวให้นั่งรออาหารดูไม่ยอมนั่งดู <laughs> เดี๋ยวไปดูว่าเจ๊จะให้คนนั่งได้ไหมเพื่อนๆเดี๋ยวนั่งก่อนนั่งหิวก็หิวนั่งนั่งแมวนั่งก่อนนั่งสวยๆเร็วๆมามาเดี๋ยวให้เร็วๆเดี๋ยวให้กินนั่งนั่งนั่งสวยๆนู่นนะ ยอมนั่งแล้วนะเพื่อนๆนั่งจริงหรือเปล่า นั่งรอเดี๋ยวเจ๊เทอาหารให้เอา เอานี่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 เดี๋ยวรอให้เอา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  เอาไม่ไม่นั่งรอไม่ ไม่นั่งรอ นั่งรอ ไม่นั่งรอไม่ได้นั่งรอสิคะไม่ได้นั่นนั่งแล้วไม่ไม่ไม่เทเสร็จก่อนไม่เสียมารยาทสิคะ เป็นแมวของเจ๊ต้องนั่งรอนะจ๊ะต้องมีความอดทนสูงนะจ๊ะ ไม่นะไม่กินนะ ต้องรอนะคะคุณแมวจ๋า ต้องรอนะคะเป็นแมวเจ๊ต้องรอนะเดี๋ยวเจ๊เทอาหารให้นี่ ต้องรอจนกว่าผู้ใหญ่จะให้ อาหารรู้ไหมไม่ต้องรอ ไม่ค่ะต้องรอ ไม่เป็นไรนั่งรอนะได้กินอยู่แล้วนะลูก ไม่รีบนะจ๊ะไม่รีบนะโอเคไหมนี่นี่นี่เดี๋ยวเทให้นี่เทจริง เทสดเทเสร็จ เทเสร็จแล้วหนูก็ต้องรอไม่ใช่ นั่งดีๆ <laughs> ไม่หิวหิวไม่ใช่นั่งรอดีๆ ดูทำหน้างอนดู แม่ยังไม่ได้บอกให้กินเลยดู นั่งรอดีๆสิลูกรู้เปล่านะ รู้ไหมเอากินนะกินไหมทีนี้กินไหม กินนะ รอให้แม่ไปก่อนแล้วค่อยกินรู้ไปลูก รู้ไหมคะไหนดูไหนดูหน้าก่อน ไหน <laughs> งอนงอนงอนไม่ใช่มันนี่ <laughs> ไม่งอนนะมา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 ดูนี่มาหันหน้ามาให้ดูหน่อย เดี๋ยวให้กินดูงอน <laughs> แมวงอน ไม่ไหนดูโฉมงามหน่อยเร็วๆดูโฉมงามเร็วแผ่นกอกกา ไหนดูแผ่นเค้กไหนไหนมามาดูหน่อยเร็วๆเร็วๆเดี๋ยวไม่ให้กินข้าวนะดูหิวไม่ยอมกินดูงอนดูงอนเร็วๆมา เร็วๆเดี๋ยวแม่ทำความสะอาดที่กินข้าวให้นี่เร็วๆไหนมองหน้ากล้องหน่อยไม่ยอมงอนงอนงอน <laughs> อ่ะโอเคนะโอเคนะเดี๋ยวมาม่าไปแล้วนะโอเคนะกินนะ กินนะเอารอก่อนเอากินนะ <laughs> โอ้ยสงสารแกล้งแมวโอ้ยน่าสงสารนะ แกล้งแมว เอากินได้กินได้กินสิทีเนี้ยเอานั่นก็กินแล้ว โอ้ยเนาะ แมวก็เนาะ แม้แต่แมวเจ๊ก็ยังไม่ละเว้นที่จะแกล้งคุณแมวเนาะรักนะจุบจุบนะเพื่อนๆเนาะเจ๊ก็รักแมวเจ๊แหละเจ๊ก็เล่นกับเขานั่นแหละ <laughs> และอีกตัวหนึ่งไปไหนไม่รู้ปกติเขาก็ต้องมาเนาะ แต่มันยากนะที่จะสอนให้ให้แมวนั่งนะเพื่อนๆนั่งรออาหารเนี่ยค่ะเพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆดูจบแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะเป็นกำลังใจให้น้องแมวด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะดูหิวกินใหญ่เลย หิวกินใหญ่เลยไหนดูไหนดูก่อนเร็วๆดูกินเยอะมากเลยดูเพื่อนๆนะ ดูเขาน่ารักเขาน่ารักแมวตัวนี้ <laughs> เจ๊เป็นคนทำคลอดเขาเองแมวตัวนี้เนาะชื่อแพนเค้กนะคะ แพนเค้กจ๋าสนใจท่านผู้ชมหน่อยค่ะ ไม่สนใจเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าหิวแรง เพราะเจ๊มัวแต่ไปเที่ยวไง แต่ก็มีอาหารแห้งนะคะแต่ว่าแมวตัวนี้เขาค่อนข้างเขาค่อนข้างเลือกอาหารนะคะเพื่อนๆจ๋าโอเคนะคะ แต่ว่าน้องเขากินอาหารแห้งเขาก็เลยไม่ค่อยหิวแต่ว่าเจ้าเนี้ยจะหิวแรงเพราะว่าจะค่อนข้างเอ่อกินเลือกเนาะ นี่ดูจะกินหมดอย่ากินหมดนะลูกเดี๋ยวอ้วน อย่ากินหมดนะลูกมันจะอ้วน โอเคนะคะขอบคุณมากค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ แพนเค้ก bye bye ท่านผู้ชมหน่อยเร็ว ไม่ไม่สนใจเลย